สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายวันศุกร์นะคะงวดวันที่สิบสามนะคะ รวมเซียนนะคะเราก็มาดูนะคะแนวทางเด่นวิ่งนะคะ กันต่องวด สรุปนะคะหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะงวดวัน ที่สิบสามนะคะตรงกับวันศุกร์นะคะ นะคะเลขเด่นนะคะงวด สิบเอ็ดนะคะวันพุธที่ผ่านมานะคะเอ็ดมินก็ ให้ไปที่เด่นสองวิ่งสองรูดสองนะคะแต่ไม่มีสองเก้าสองเนาะอันนี้อันนี้เป็นชุดเดิมนะคะเอามาให้ดูนะคะ แนวทางนะคะของเซียนงวดนี้นะคะจะมาชนกันที่มีเจ็ดมีสองมีหนึ่งนะคะ ของเซียนใบนะคะเด่นสี่ ของพ่อเฮงสี่ของเซียนเป๊ะ นะคะของ แนวทางของพ่อเฮงนะคะก็จะมีเด่นแปดเด่นสี่เด่นสาม นะคะส่วนของเซียนเป๊เด่นหนึ่งล่าง นะคะของเซียนนี่หนึ่งล่างนะคะเด่นบนสี่สี่สองสี่เจ็ดนะคะ ของเซียนเป๊เด่นสี่ นะคะว่าของเซียนใบเนาะนะคะ ก็จะคัดเอาที่ ตัวนะคะเด่นๆนะคะเน้นๆนะคะ หกหกหกตัวนะคะหกตัวเด่น นะคะชุดน้อยตัวนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ มีสี่มีสองนะคะมีหนึ่งมีสามตัวนะคะสามตัวงวดนี้นะคะเอาไปที่เด่นสี่ นะคะเด่นสี่วิ่งสี่นะคะบนล่างนะคะ อ่าสี่ สี่ล่างนะคะ แอดไปวิเคราะห์มาสี่ล่างถ้าเกิดมาสี่จะมาสี่ล่างและสี่บนนะคะสี่ล่างสอง มีหนึ่งนะคะ ของ สามเซียนนะคะสามเซียนชนกันนะคะที่ ที่ชนกันหนึ่งตัวก็จะมีสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะที่มาชนกันนะคะสาม เด่นสี่เนาะนะคะ สี่สองสี่หนึ่งนะคะ หนึ่งหกหนึ่งสองนะคะ คัดมาหกตัวนะคะหกตัวเด็ด เด่นวิ่งนะคะเด่นวิ่งสี่นะคะเด่นวิ่งสี่นะคะ รองที่เลขสองนะคะรองสอง นะคะเด่นสี่รองสองวิ่งนะคะวิ่งสี่ นะคะ วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะนะคะก็จะเป็น สี่ สองนะคะนี่ สี่ สอง สี่สองสองสี่นะคะที่จะมาชนกันทุกเซียนนะคะนั่นเด้อนะคะชุดสามตัวสองสี่เจ็ดนะคะ หนึ่งสองสี่ หนึ่งสี่สองนะคะ อ่ะกลับกันกันนะคะหนึ่งสี่สองหนึ่งสองสี่นะคะอันนี้ชุดสามตัว สี่ตัวนะคะหนึ่งสองสี่เจ็ดนะคะชุดสี่ตัว นะคะสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนนะคะชุดคัดเน้นๆนะคะเด่นซีนะคะร่องสองนะคะวิ่งสี่ลูดสี่นะคะสี่ชนกันนะคะ มีสี่หนึ่งสี่สองนะคะหรือว่าจะเป็นสี่สาม อ่าส่วนตัวเบิ้ลก็จะเป็นที่สองสองและสี่สี่นะคะเดี๋ยว สองสองนะคะสี่สี่เบิ้ลนะคะ มาเบิ้ลเนาะนะคะ หนึ่งหกหนึ่งสองนะคะเลขเด่นนะคะวัน วันศุกร์นะคะก็จะมีหนึ่ง มีสองมีสี่นะคะมีเจ็ด หกติดนำก็จะเป็นหนึ่งหกนะคะหนึ่งตัวนะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบนะคะชุดสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะรวมเสี่ยงคัดมาเน้นๆนะคะก็ ก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะชุดสามตัวนะคะสองสี่เจ็ดหนึ่งสองสี่นะคะชุดสี่ตัวหนึ่งสองสี่เจ็ด สี่สองสองสี่นะคะหนึ่งตัวนะคะสี่เจ็ด นะคะ